นะครับมาดู แบบฝึกหัดหน้านี้สั่งว่าแปลงเศษเกินที่ให้มาเนี่ยนะเป็นจำนวนคละหรือจำนวนเต็มแล้วแต่ข้อ โอเคนะครับข้อ1 7ส่วน7เท่ากันตอบ1ข้อ2 30ส่วน5เห็นไหมเป็นเศษเกินเพราะ30ข้างบนมากกว่า5ข้างล่าง เอาไปหารปรากฏว่าเอ้ยมี5คูณ6ได้30พอดีเป๊ะ เอาอย่างนี้ก็ตอบ6ไม่ต้องมีเศษเหลืออะไรเลย เพราะมันหารลงตัว โอเคนะครับ ข้อ3 13หาร8 8อะไรใกล้13 8 1 8มีอยู่13 8 1ได้8 93ไปลบกับ8เหลือ5ส่วนเหมือนเดิม8ตอบ1เศษ5ส่วน8เอาง่ายๆอย่างนี้เลย โอเคนะครับ ข้อ4ยากขึ้นมานิด6คูณอะไรใกล้19 6 3 18ถูกไหมครับใกล้19มีอยู่19 6 3ได้18ก็เอามาลบกันเหลือ1ก็เป็นเศษไว้ข้างบนข้างล่าง6เหมือนเดิมตอบ3เศษ1ส่วน6เสร็จ